กดเล่นกดเล่นกดเออสีแม่เว้ยเออ เออ โอ้ตัวนี้ โอ้ยไปแล้วพี่น้องโอ้ยแบบงาม ไปแล้วไปแล้วอุ้ย โอ้ไปแล้วไปแล้ว อาติโทพุ่น โอ้ยขึ้นแบบงามครับผม อ่ะสามลำ นี่สามลำที่อ่ะลมมาแล้วพี่น้องบัดนี้ เทียดวาวใส่เม็ดห้าสิบ ธนูบ่เข่งอีกบ่ไอ้เป็ก
ดีเนาะเอาอีกหน่อยบ่
เออ
อย่ามันเก่ง
อ่าวันนี้สิพามาเทียดวาวพี่น้องลมกำลังมา นี่เอาดวงแหลกมาเทียดใส่เม็ดห้าสิบเพื่อ เด็กน้อยก็เล่นได้ ใส่กำลังงามเลยครับ ลมก็กำลังพอดี อ่ามาลุ้นบัดนี้ ลมแหลกเลย เขาก็เกี่ยวแล้วเบิดละบัด โอ้ซ้ำนี่พอดีเด็กน้อยเล่นน้อยเปียกนี่
อืมพอดี
เม็ดห้าสิบพี่น้อง
บ่เปลืองเสือกพร้อม
บ่เปลืองเสือก
บ่เจ็บมือ
อ่ะมาลุ้นกันบัด อู้ลมมาแต่เอ้าไปแล้วเออไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ย โอ้ไปแล้วไปแล้ว อาติโทพุ่น โอ้ยขึ้นแบบงามครับผม เอ้ยแบบงามเลยครับ ของแท้ของแท้ โอ้ยไปแล้วครับ ผมมีเซลพี่น้องรับประกันบ่เซล สู้น้ำหนักเบาและสบายครับ ใครอยากได้เด้อพี่น้องดวงนี่เทียบผ่านแล้วครับใครอยากได้สั่งได้เม็ดห้าสิบ ให้พร้อมสนุกครับผม นี่ให้พร้อมสนุกเลยครับนี่ลมเบา นี่เทศแล้วแล้วครับ นี่เพียดเอามาเทียดอีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้มีลมแล้วก็เริ่มเทียด อ่าดวงแรกเทียดผ่านครับผม เอาไปแล้ว อ่าดวงแรกเป็นห้าสิบพี่น้องใครสนใจ
รุ่นใหญ่ตัวนี้
ใครสนใจเลยครับสั่งได้ดวงนี่วาวทรงโบราณบ้านเฮากระดาษปูน
ลืมซื้อถุงมือมันอ่ะ
อ้าวรอเทียดอีกสามลำครับบัด เทียดอีกสามลำพี่น้อง นี่ใส่เม็ดแปดพี่น้อง ใส่เม็ดแปด ใส่เม็ดหก ใส่เม็ดแปด นะสามลำ นี่สามลำเทียดต่อเลยครับพอลมกำลังมาฝนกำลังเศร้า โอ้ยขึ้นงามครับบัดนี้อ่ะผู้ใดสนใจดวงนี่ สั่งมาได้ครับผมตอนนี้เทียดผ่านแล้วพี่น้องดวงนี่ ดวงแรกผ่านแล้วครับผม เสียวลงบัดนี้ตอนนี้เพิ่นกำลังเอาวาวลง
เอาเสือกกองไว้
ดวงแรกผ่านพี่น้องใครสนใจให้พร้อมสนุเลยครับผม ตัวนี้เมตรห้าสิบ ผู้ใดสนใจสั่งได้ยังอีกสามลำที่ขึ้นเทสต่อไปครับ <laughs> มาเสียวแถวบ้านนี่เสียวตอนลงเลย
ของเสือกเอาของไว้ของไว้ ยืนอยู่หมองเก่า
มาเบิ่งพี่น้อง เอาว่าวลงว่าสิรอดบ่ เอาอุ้ยลมก็มาแห้งครับมื้อนี้ อุ้ยลม ลมกำลังมาพี่น้องฝนกำลังเซา ตอนนี้เทศผ่านดวงแรก นี่ครับผมลำนี่เทศผ่านเอาลงมาเมื่อกี้ครับผม ผู้ใดสนใจพี่น้องเมตรห้าสิบ ดวงนี้เทศผ่านและงามเลยครับ ขึ้นแบบสวยงาม สนุกก็ดังแห้ง ไอ้สนุกครบเบิดพร้อมปล่อยเลยครับเอาไปนี่นี่ เหลือยังกำลังสิเทศอยู่ครับสามลำ อยู่พุดลำหนึ่ง อันนี้สอง ตัวนี้ผ่านแล้วครับผม เมตรห้าสิบผ่านเลยเด้อพี่น้อง อ่ะเทศดวงที่สองครับผม เอาไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว เอาไปแล้วพี่น้อง โอ้ย ดวงที่สองไปแล้ว โอ้ตัวนี้ โอ้ยไปแล้วพี่น้องโอ้ยแบบงาม เออไปแล้วตัวนี้ว่าแล่นก้นแล่นก้นแล่นก้นเออสีแม่เว้ยเออ เออ นี่เทศแล้วนะครับ ว่าวทรงโบราณบ้านเฮากระดาษปูน
ลืมชื่อถุงมือมันอ่ะ